น้ำดื่มสะอาดและอากาศบริสุทธิ์มีความจำเป็นกับสุขภาพเรานะคะ ดังนั้นพวกเราจึงมาสร้างวัฒนธรรมใหม่ในการดื่มน้ำดีกว่าค่ะ ซึ่ง 2 ปัจจัยนี้ไม่มีความยุ่งยากอีกต่อไป เพราะ Coway จะบริการท่านด้วยบริการแบบ Subscribe รายเดือน ซึ่งถือเป็น มิติใหม่แห่งวงการเครื่องกรองน้ำไทยบ้านเรานะคะ
จริงๆแล้วค่ะ Coway เป็นบริษัทที่นำเข้าสินค้าเพื่อสุขภาพนะคะ แต่ที่ Coway ประเทศไทยค่ะเราเน้นในเรื่องของเครื่องกรองน้ำแล้วก็เครื่องฟอกอากาศ แล้วก็มีสินค้าเพื่อสุขภาพบางตัวนะคะ ที่เรานำเข้ามา ซึ่งสินค้าของเราค่ะไม่ได้เป็นแค่เครื่องกรองน้ำและเครื่องฟอกอากาศ แต่ยังเป็นนวัตกรรมด้วยค่ะฉะนั้นเนี่ยโมเดลหรือรูปแบบดีไซน์ต่างๆ ที่นำเข้ามาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ไปเรื่อยๆเพื่อเข้ากับยุคสมัย แล้วก็เข้ากับดีไซน์ในบ้านด้วยนะคะ ลูกค้าทั่วๆไปค่ะ มองหาเครื่องกรองน้ำที่จะซื้อเครื่องกรองน้ำสักตัวที่บ้าน ลูกค้าก็จะได้แค่เครื่องกรองน้ำค่ะ แต่ถ้าเป็นสินค้าของ Coway ลูกค้าไม่ได้ได้แค่เครื่องกรองน้ำค่ะ ลูกค้าได้สินค้าที่ดี ได้บริการที่ดี ได้การดูแลที่ดี แล้วก็ได้น้ำที่สะอาดจาก Coway นี่คือข้อแตกต่างของสินค้า Coway กับเครื่องกรองน้ำแบรนด์อื่นๆค่ะ
ใครก็ได้นะคะที่มีอายุตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไปนะคะ ไม่จำกัดเพศนะคะ แล้วก็ ปรับ mindset เปลี่ยน mindset ของคุณมาให้ดีเลยค่ะ พร้อมลุยไปกับพวกเรานะคะ ก็คือจะมีพวกพี่ๆที่คอยเป็น trainer support อยู่ข้างๆนะคะ ธุรกิจ Coway ของเราไม่ได้เน้นแค่ออฟไลน์อย่างเดียวนะคะ เพื่อให้เข้ากับยุค ตอนนี้นะคะก็คือเราก็เน้นออนไลน์ด้วยแล้วก็ไม่ได้รับแค่ full time นะคะที่จะมาทำงานกับเราเต็มตัว คนที่มีงานประจำอยู่แล้วก็สามารถทำได้นะคะ อย่างเช่น แม่บ้านพนักงานบริษัท นักศึกษาจบใหม่ เรายินดีต้อนรับนะคะ มาร่วมธุรกิจ Coway กับพวกเรานะคะ
Coway เป็นธุรกิจ Direct Sale ซึ่งรายได้ของเราเนี่ยไม่มีเพดาน เราทำงานตามความสามารถค่ะ ยิ่งทำมากก็ยิ่งได้มาก ยิ่งคุณขายได้มากเท่าไหร่รายได้ก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น วันนี้พี่เอก็อยากจะมาชวนน้องๆนะคะ มาเป็น EHP หรือว่าเป็น Part Time กับเรานะคะ ซึ่งรายได้บอกเลยว่าไม่น้อยค่ะ และถ้าวันหนึ่งเราอยากมั่นคง อยากเติบโตมากขึ้น Coway ก็ยังเปิดโอกาสให้เราได้เติบโตในธุรกิจนี้ ด้วยการเราสามารถสร้างทีมนะคะทำผลงานจาก HP ไปเป็น Manager นะคะ ไปเป็น Senior Manager จนกระทั่งถึงเป็น GM ได้โดยไม่ยากเลยค่ะ จริงๆแล้ว Coway ค่ะมีศูนย์บริการทั่วประเทศ เราสามารถขายได้ทุกที่ทั่วประเทศค่ะ เพราะว่าเราเป็นออนไลน์เราจะขายที่ไหนก็ได้นะคะ แต่ศูนย์ training ในกรุงเทพเรามี 2 ที่หลักๆนะคะ คือที่สำนักงานใหญ่อโศก แล้วก็ที่ sales office ย่อยที่รามอินทราก็เราสามารถ manage ได้เลยว่าเราสะดวกไปที่ไหน แล้วก็มาคุยกัน มาเรียนรู้กันค่ะ
มาเป็นครอบครัว Coway กับเราสิคะ